นี่ ดอกแรกแหกหมาน
ดอกแรกแหกหมาน
มาถึงก็เจอเลยครับ สาวแนท เห็ดผึ้ง อุ้ย
เห็ด นี่เห็ดอะไร เห็ดผึ้งไข่ปะเนาะ
เห็ดผึ้งไข่ เออ เจอแล้วเห็ดผึ้งไข่ โอ้ ดอก
เห็ดผึ้งเหลืองนำกัน
ผึ้งไข่ โอ้โห
ตุ๊กตา ตุ๊กตา ผึ้งเหลือง
ผึ้งเหลืองครับ อันนั้นนี่มันดอก
ยังแข็งๆ สวยๆ เกือบบานหมดเนาะ
โอ้
บ่ได้มามื้อเดียวเกือบบานหมด มื้อวานวันจันทร์บ่ได้เข้ามากันเด้อจ้ะ
ถือว่าหยุดพักแข้งพักขาเนาะ
เมื่อยหลาย มาอาทิตย์หนึ่งเต็มๆ เนาะ พัก 1 วัน ไม่ก็มี
กี่ โอ้ กี่งามเนาะ โอ้ เห็ดระโงก
โอ้ย มื้อนี้ฝนบ่ตกใส่เก็บเห็ดม่วนขนาด เก็บง่ายจ้ะนี่
เห็ดงามเนาะ เปื้อนครับ
ว่าเนาะ
นี่ เจอเรื่อยๆ ครับ
นี่หมูบ่งามเลยจ้ะนี่ แมงเท่านั้นเลย แมงกินเขาตัดออกไม่สวย โอ้ มีไข่เดียว
ไข่เดียว
หามื้อก็เริ่มหมดแล้วเนาะ เห็ด
เห็ดผึ้งไข่ โอ้
ออกเป็นกอ แล้วนี่บ่ได้แก่นะ <laughs> เห็ดบึ้งไข่นี่ ดอกงาม
อ่ะ ปุ้น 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 สาวแนท สอง
ว้าว เจอโหล
เจอโหล เจอโหล
ยังรอเราอยู่
โอ้ จัดเหมาะจัดงามเนอะ
ค่ะ วันนี้ยังได้เก็บดอกสวยๆ อยู่เนาะ
เห็ดมงกงนี่ยังงามแต๊นะ ใผอยากได้ของจา ติดต่อมาเนอะ ติดต่อมาเนอะ นี่ เหมาะขนาด นี่พระงามแล้ว ละโงกงามๆ ฝนตกมันงามดีเนาะ มันบ่เปื้อนครับ
สวย บ่เปื้อนบ่เปียกแต่เนี่ย
นี่กำลังยิ้มครับนี่ ใส่หัว ยิ้มเขี้ยวเต็มตา <laughs> ยิ้มมาเลย
มื้อนี้เพิ่นในนี่ยังหน่อย <laughs> ผู้นัก
อู้นัก อ้าว เจอแล้ว ไข่ อันนี้ไข่ห่านแต่เนาะ ไม่ใช่ไข่เป็ดนะครับนี่นะ <laughs> ไข่ใหญ่อยู่
กะต่าเฮาได้หลายหลาก
อัปเดตล่าสุดอ่ะ ตี 5 เกิ่ง อ่ะ ต่อผึ้งไข่
ใกล้ๆ กันเนาะ
นี่ ขามันไข่อ้วนตัวใดเนาะ เจอเห็ดด่าน เห็ดตะไคร้เนาะ ฝนมาตกมันก็งามเนาะ ฝนตก ดินมันกระเด็นก็ใส่เห็ดเนาะ เป็นขี้ดินหมด
มันไม่ใช่ขอที่จะงาม
เจอเห็ดตะไคร้ดอกงามๆ
อ๋อ เป็นจุ่มเลย
โอ้
ลูกหน่อยก็หลาย เพิ่นเลี้ยงลูกหน่อยอยู่
เป็นกอเลยเนาะ นี่เห็นตูมเหมาะๆ จีงามๆ
เลี้ยงอีกือ อีกือมันนอนเฝ้าเนี่ย น้องตูมเห็ดไข่
นี่เห็นจี
มันแหมจี แหมดอก โอ้ย เจอโหลยังออก
โอ้
งามแท้ ออกดอกเดียวบ่เนาะ
โอ้ สแนป นั่น นั่น นั่น
โอ้ สแนปบ่เห็น
โอ้
เออ ไข่เบ้อเร่อเลย
โอ้โห เนาะ
โอ้โห
ไข่มันเลยครับ เหลือง
เห็ดผึ้งข้าว
เขา
เห็ดผึ้งข้าวก็ออกไปเรื่อย เสียดายมันเน่าจ่อย
โอ้ เดี๋ยวมันดอกมันได้ก่อน มันได้อยู่เนาะ
นี่ค่ะ
ทั้งสามได้สองส่วนก็ยังดีเนาะ
นั่นแหละ
ไป อันนี้ ตั้งจะโหลนะ
เอาลูกน้อยเพิ่น
โอ้ โอ้ นี่ก็ยังคือ
อย่างคือ
ยังคือครับนี่
จิ๋วจิลิด ออกไปกิโล
นี่แอบนี่ไปอย่างนั้น
นี่ เจอลูกน้อยแล้วก็มาเจอแม่มัน
เจอนี่ สองตูม สองก็แนทเออน่ะ ไข่เนาะ เอา จัดการเลยสาวแนท เห็ดงามๆ ครับวันนี้
อันนี้มันเป็นป่าน้อยๆ เด้อจ้ะนี่ ประมาณบ่กว้างเนาะ
แต่เห็ดออกเยอะเนาะ
แต่เห็ดออกดีคัก
อ่ะ อัปเดต
อัปเดตได้เครื่องตาแล้ว
ป่าแรกของเขาครับนี่ เกิ่งกะตาครับ ระโงก มีเห็ดผึ้งก็มีนะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ
ท่านผู้ชมทั้งหลาย
ที่กำลังติดตามรับชมช่องของคนมักเลาะป่าบ่าวเหนือพาลุยนะครับ บ่าวชัยสาวแนทเนอร์
เจ้า
วันนี้ปะกันตอนเจ๊านะครับ ตอนเจ๊าวันอังคารเนาะ
เมื่อวานเฮาบ่ได้มากันจ้ะ พักหนึ่งวันเนาะ วันนี้ก็ลุยต่อ
วันอังคารที่ 26 เนาะ 26 เดือนกรกฎาคมครับ ปี 65
แดดดีจ้ะมื้อนี้
วันนี้แดดดีครับ
ฝนบ่ตกแดดดี เห็ดก็สวยเนาะจ้ะ ไปเฮาก็ไปลุ้นไปชมกันเลยเนาะ
ป่าที่สองเนาะ
เก็บเห็ดป่าสองกันจ้ะป่าเสาเฮาไต่เอาล่ะ
ครับผม ไป ไปเลย
เอาเลยจ้า ไปตามสาวแนทมาเด้อ
ว้าว ว้าว
เจอจุ่มน้อย
จุ่มน้อยกำลังน่ารักครับ น่าฮัก น่าเอ็นดู
คนเขาเริ่มคิดว่าเห็ดหมดแล้วบ่จ้ะ บ่ค่อยมากัน เงียบๆ เนาะมื้อนี้
อร่อยเฮากันเนาะ
<laughs> ป่านี้เป็นของบ่าวชัยสาวแนทแหมแล้ว
ขอให้มันมาเนอะ ป่านี่ ป่าใหม่ ป่าที่สองครับ
นี่เขาเปลี่ยนตาใหม่แล้วจ้ะ เขามาป่าสอง เห็ดนะไว้ในรถเนาะ
ต้นตานี่จะล่นก็ เห็ดตะไคร้ละ ป่าที่สอง เห็ดตะไคร้ก็
ก็มีนะเนาะ
ก็มีเหมือนกันเนอะ
ป่าเห็ดได้ก็เก็บหมดแล้วจ้ะมื้อนี้
โอ้ ดอกกำลังงามๆ สาวแนท
ฝนบ่ตก ถูกมันอ่ะ มันบ่มีคนมา
ออกเป็นลืบเป็นจั่น
บ่มีคนมา คือมันบ่ทันสาย บ่ทันแจ้ง
มีคนอยู่เนาะ ขวายๆ แต่เขา
เขามาขวายกันเนาะ
แต่ตอนเขาส่องนี่มันมาละเนาะ เขาคิดว่าเห็ดบ่ออก
เขาไปป่าใหม่กันแล้ว
โอ้ ไข่สมมตินะครับ นี่เห็น อุ้ม ตาสะเบาใช้ อ่ะ ใส่นะ เก็บมาทั้งหลุมมันตะกี้
โอ้ ตาซ้ายก็มันเปลี่ยนออกด้วยกัน
มาเอาแล้วครับ
มื้อนี้เข้าป่าเห็ดระโงกโดยตรงเลยจ้ะ เอาเห็ดระโงกก่อนเนาะ เห็ดเผิ้งบ่มีก็เอาคือกัน
ปลานี่เห็ดไข่ใหญ่อะละนะเนาะ
นี่จ้ะ สองไข่จ้ะ หมายลับ หมายลับเขาทางคนเนาะ
เดี๋ยวไปหมายลับของบ่าวไซ ตุ้นหมายลับจะออกเนาะ
มีสองอันเนี่ย
โอ้โห ครับ อลังการ แมงก็จะหลู่เจาะ
โอ้ นี่เก็บเห็ดม่วน เห็ดบ่เปียกน้ำจ้ะเนี่ย โอ้ เห็ดด่าน
สนัดไปเห็ดหยัง
เจอเห็ดด่าน
เห็ดด่าน ไป เจอเห็ดด่าน เห็ดตะไคร้ พี่น้อง ดอยมันสูงชันขนาดครับนี่ สนัดระวังเลย นี่นะ เห็ดด่านครับ เห็ดด่านก็มี
เห็ดด่านก็มี
สีงามๆ ดอกงามๆ ครับนี่
วันนี้เห็ดบ่ถูกฝนสดใสเนาะ
งามครับ
ดูจ้ะ
นี่ ปุ้นปุ้นปุ้นนะ
อันนี้บ่ใจ้ก้า
นี่เป็นเห็ดน้ำแป้งก่ะ
นี่เห็ดน้ำแป้ง
น้ำแป้งเนาะ
เห็ดน้ำม้อย
พี่น้อง อู้ ครับ
ออกอย่าง อันนี้เลย นี่แหละจะเริ่ม ถ้าคนมาเก็บก็โตเต็มวัยอะเนาะ
เจอเห็ดด่านตุ้มๆ
ตุ้มใหญ่ๆ งามๆ ดู
เด้อ คือนะครับ ดอกนี้ ด่าน มันไข่
ก็สะดุ้ง โอ้ย ไข่สวยๆ ตาปลาสองเริ่มขึ้นมาแล้ว
เคลียร์ เคลียร์ อย่างนี้เลยนะ
มันเหลืองๆ เนาๆ จะปาดมันออก
โอ้ สาวแนท
โอ้โห เจออีกกลุ่มหนึ่งแล้ว
สาม
วันนี้เป็นอะไรที่ม่วน
สี่
เพราะว่า ห้า เพราะว่าเขาไม่มาส่องเนาะ เขาบ่มาไต่เห็ดกันเด้อจ้ะ เมื่อคืนนี้ ม่วนเขาเลย ดอกบานก็หลาย
ชะล่าใจเนาะ
<laughs> เขาว่าแต่มันบ่ออกละ
ดอกงามๆ ครับ สองไข่
ดอกเพอเวอร์พะวา กำลังเป็นไข่อะเนาะ นี่อีกกลุ่มหนึ่งใกล้ๆ กันจ้ะ อยู่ในหลืบหิน เอาแทบบ่ได้
เห็ดดอกสวยครับ ฝนมาตกก็ใส่นะ วันนี้แดด มันจะไปแล้วก็พายุ
แดดอีกวันนี้ฮ้อน มันก็ฮ้อนแรงเนาะ เห็ดจะเหี่ยว ถ้าบ่ตกหน่อยก็ได้ เห็ดได้น้ำฝนก็งาม ถืกหลายก็ฉ่ำ
<laughs> มาพี่น้อง ดู
เก็บอีกก่อนเนาะ
เอาเลย เก็บจี่เหมือนกันนะเนาะ จี่ไงเอาละครับ เอาครับ จี่มันก่อน
โค่นเห็ดตะไคร้ เอ้ย ครับ วันนี้ดวงดีขนาดเฮามาเนาะ วันนี้หมานจ้ะ
ดู
ดวงดีแต่เช้า เพราะมันบ่มีคนขึ้นมา
ตะไคร้ดอกใหญ่แต๊ใหญ่ว่า
เอาใส่ตานั่นเบาใส่
ตะไคร้ จุ่มงามๆ
เฮ้ย ป่าทางไหนก็ดี อยากไปได้บัดนี้ ระโงกก็อยู่ไกลกันกับเห็ดด่าน เห็ดตะไคร้จ้ะนี่ เก็บเห็ดด่านดีหันมาเห็นเนาะ มองมันเฒ่าละ วกกลับมาเก็บเห็ดด่านต่อ
อันนี้ละโงก
อันนี้ละโงกแล่นไปใส่ละโงกก่อน
เห็ดละโงก งอมไปหาเห็ดละโงก
วนกลับมาเห็นเห็ดไคอีกวะ
มีซ้ำคือครับพี่น้อง
ปันใหญ่ปันสูงเน้อนี่เนาะ
อุตส่าห์ขึ้นมาหายอิดหายเหนื่อยแล้วเนาะ ปะเห็ดละโงกดอกงามๆ ครับ
สองดอก อันนี้มันเฒ่าเด้อจ้ะนี่ บ่ต้องเสียดายมันดอก
บ่แซ่บ
คือคนเก็บบ่จ้าเห็ดดอก อ้วนท้วนสมบูรณ์คือคนเก็บขนาด
เอาใช้จ่อยเนอะ จ่อยแต่ก็แข็งแรง ขึ้นดอยได้อยู่ครับ แข็งแรงครับ เอ้า ยังกังงัก <laughs> เสีย
ออกแบบมันหนักดอกมันเนาะ
หนักดอก
มันเลยเสจ้ะนี่ อุ้ยมึง เห็ดตะไคร้ก็บ่แม่นดอกน้อยๆ ใหญ่ทุกเห็ดจ้ะทางนี้
โอ้ ยังคือครับวันเห็ด ยังคือยังเหมาะ
เนาะ แต่ละดอก
อัปเดตกะตา ป่าใหม่ นี่
กำลังเคิงป่าอยู่เนาะ
มันจิ๋ว นี่ ไข่งามๆ ครับ
โอ้ มาเห็นสิทับ แม่งเจาะจ้ะเนี่ย
พี่น้อง สามสี่ไข่เรียงกันครับเนี่ย ไล่เก็บมาเลย วันนี้ป่าเงียบเนาะ
แปลกเว้ย เขาไปไหนกันหมดเนี่ย
อาจจะไปป่าอื่นกันนะ ลืมป่านี่กันเนาะ
อีกหมู่บ้านหนึ่งก็ออกใหม่แล้วเนาะ สงสัยไปป่าบ้าน ป่างิ้วกันฮะ
ทั้งใต้ทั้งบ้านทาวะเนาะ
ไปอีกหมู่บ้าน ป่ามันกว้างกันเนี่ย ไปบ่ทั่วบ่เถิดอะ อำเภอแม่ออนก็กว้างนะเนาะ
ออกโซน
ๆ ดีแต่บ่บาน
กำลังงาม
กำลัง ยังเห็นออกดอกเดียว บัดบานเห็นเป็นกลุ่มเลยจ้ะ ตอนนั้นเหลือใจหลายเห็ด
โอ้ แมงเจาะขามันเลยก้นเนาะ
เจอด่านเห็ดไคอีกแล้วจ้านี่
นี่บาน บานงามเนาะ
บานดอกน้อย
กระตา
ดอกบานสี่ห้าดอก
ระโงกตรงนี้ใกล้ๆ กับเห็ดด่านเห็ดตะไคนี่นะครับ
โอ้ นี่เขาบ่เอาเลยจ้ะ ดอกมันน้อย เห็ดไคเฮาดีกว่า
มันบานแล้วเนาะ มันเป็นเจื้ออย่างเงี้ย <coughs> ระโงกครับ โอ้ นี่ก็ยังคือนี่
โอ้ เห็ดตะไคมันนี่บ่เฒ่าจักดอกเนาะ ยังคือ
กำลังดี กำลังงามครับ เห็ดด่าน เป็นสองจี สามจี สองไข่
สาม
สามกะ โอ้ นี่เนาะ
<laughs> ตากล้องไม่เห็น โอ้ เห็นเห็ดบ่โคบ ตาสาวเน็ตเต็ม บ่คิดว่ามันสิมีหลายเนาะ ถือตาขึ้นมา
เห็ดระโงกเหลืองครับ สองไข่ อุ้ย แถมไข่ครับเนี่ย ไข่งามๆ เนาะ ครับ ใส่ถุงครับ <laughs> สำรอง กะต่านะเต็มละ โอ้ สาวเน็ตอยู่ตังบนตังเทิงครับ เอาลงมาบ่ได้เนาะ เอาใส่ลงมาคนเดียวครับ โอ้ อันนี้บานครับ โอ้ บานงามอยู่เนาะ ได้อยู่ อันตูมครับ ครับผม งามเนาะ ใส่ถุงก่อน
กิโลเก่าคนก็สิบ่ค่อยมีติเนาะ ทางไหนก็ได้เห็ด เอาบ่ทันเสียดาย ถ้าคนมันบ่มาจังซี่เนาะจ้ะ มันออกหลายเห็ด ไปทางใดก็บานเฒ่าเสียงหมด ซองมานำอยู่
ซองมาสำรองเนาะ
ซองอะ ถุงหูหิ้ว <laughs> กำลังว่าสิย่างขึ้นไปจ้ะนี่ มาพ้อเอา แค่นี้ก่อน
อ้าว
เห็ดตะไคพี่น้องเอ้ย เห็ดตะไคก็งามคักมื้อนี้ กำลังออกเนาะจ้ะ เห็ดด่านกำลังออกหลาย
เห็นเอาเก็บเห็ดหยังนี่
<laughs> เก็บเห็ดตะไคนำ เก็บเห็ดด่านนำเอ้ย
เนาะ
บ่แม่น เก็บเห็ดด่านนำ เห็ดระโงกนำ
เนาะ สามสี่ไข่นี่ไง
ตาจะเต็มเลยจ้ะ
นี่ไงครับ นี่มันจะเป็นไข่ตัวแม่มันเนาะ มีลูกมัน
<laughs> มีทั้งลูกทั้งแม่มันที่อยู่นำกันนี่ ไข่อะไรเนี่ย
กระตามีใส่ ใส่ถุงก่อนเนี่ย
ใส่ถุงก่อน เดี๋ยวค่อยไปใส่ตาอยู่รถจ้ะ
เอาไข่เดียวเนาะนี่เนาะ อ้าว สาวแนท สรุปผลงานครับ
ได้เวลากลับบ้านของเฮาละจ้า สายแล้วเนาะ ผลงานของเฮามื้อนี้กะสามตาอยู่จ้า เช้านี้ มื้อนี้เฮาหมาน เพราะบ่มีคนมา
หมานอยู่ครับเนาะ
มาอยู่จ้ะ แต่เขาเข้าไปข้างในพุ้นเนาะ ป่ารอบนอกนี่ก็บ่มีคนหาเท่าใด นี่ตานี่มีแต่เห็ดระโงก ไข่กับตูมจ้ะนี่ อันนี้เห็ดตะไค
ตะไคเนาะ
กับเห็ดผึ้งข้างล่างจ้ะ
เห็ดตะไคครับ
เฮาก็มาคัดแยกเห็ดออก อันนี้เห็ดตะไคกับเห็ดผึ้งข้างล่าง อันนี้บานมันจ้ะนี่ เสียดายมันเอาไปเผ็ด
นี่บานครับ
เห็ด
บานแต่งามอยู่เนอะ
บานกับบานดอกงามอยู่จ้ะนี่
ครับ เอาไปนึ่งได้อยู่ครับ
เอาไปนึ่งกับน้ำพริกก็ได้อยู่จ้ะนี่
อันนี้ระโงก
อันนี้ระโงกตูมกับไข่ได้ซ้ำนี่แหละจ้ะ มื้อนี้ไปป่าได้สองป่าเนาะจ้ะ
สองป่าครับ
ป่ามันมีโคกหลายหลายโคก มื้อนี้มาได้สองโคก
ได้สองโคกครับ
สองโคกก็ต้องกลับบ้านแล้วจ้า
ถือว่าหมานอยู่ครับเนาะ มาตั้งแต่ตี 5 เนาะ สาวแนทเนาะ
เจ้า
ตี 5 ถึงนี่ก็ 8 โมงแล้วครับ ถึงได้เวลาปิ๊กบ้าน
<laughs>
ไปทำงาน
หมดเวลาแล้วจ้า ถ้าบ่มีหมดนี่หาปิ๊ก
ครับ มื้อใหม่ปะกันใหม่เนาะ สำหรับคลิปวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามคนมักเลาะป่าบ่าวเหนือพาลุยเนอะครับ บ่าวชัยสาวแนท
จ้า
สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า บ๊ายบาย เห็ดตะไคก็จูมใหญ่คัก เบิ่งแต่ละจูม
ไป ได้เวลาปิ๊กบ้านปิ๊กจองกันเนอะ ปะกันวันใหม่นะครับ